พงษ์เกี่ยวข้องเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทยครับ วันนี้ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับเพื่อ สนับสนุนและก็ในส่วนของ ญัตตินะครับในส่วนของการตั้งคณะกรรมการวิสามัญ พิจารณาศึกษาแนวทางบูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และจังหวัด พื้นที่ในเขตป่าสงวนเพื่อลดขั้นตอนการอนุมัติของอธิบดีตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 ท่านประธานครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก นะครับเป็นเรื่องใหญ่มากที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนมานาน และก็ไม่ใช่แต่เรื่องของเขตป่าอย่างเดียวนะครับ มันจะมีส่งผลในเรื่องของถนนไฟฟ้าประปาความลำบากของพี่น้องประชาชนนะครับผมจะขออนุญาตพูดในภาพรวมนะครับและก็จะยกตัวอย่างเป็นเคสจริงในจังหวัดพื้นที่ของผมคือจังหวัดกระบี่ ท่านประธานครับวันนี้ผมเคยไป ตรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเหนือ บ้านประธานนะครับเชียงรายเชียงใหม่หรือ ที่บนดอยต่างๆครับ ปรากฏว่าอบต. บางอบต.นะครับมีเงินสะสมเหลือ 400-500 ล้านบาท ผมถามว่าทำไมมีเงินสะสมมากมายเหลือเกิน เขาบอกว่านโยบายในส่วนของสภาอนุมัติทำถนนแต่ปรากฏว่าทำไม่ได้ติดเขตป่านะครับแล้วก็ขออนุญาตอะไรต่างๆก็ไม่ได้ในที่สุดงบประมาณก็ตกเป็นเงินสะสมไปเรื่อยๆ ท่านประธานครับ ท่าเรือในส่วนของภาคใต้เนี่ยครับท่าเทียบเรือซึ่งมันมีอยู่แล้วเนี่ยครับ แล้วก็ท่าเรือชำรุดเนี่ยครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งงบประมาณไปซ่อมใหม่อย่างนี้ครับต้องขออนุญาตนะครับ ถ้าในส่วนของป่าชายเลนอะไรต่างๆนั้นนะครับถ้าไม่อนุญาตทำไม่ได้นะครับมีความผิดด้วยแล้วก็สตง.ก็เล่นงานด้วย สิ่งเหล่านี้ครับผมคิดว่าควรที่จะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ในการประชุมสมัยที่ 25 ของสภาผู้แทนราษฎรผมเคยเสนอ หลายครั้งทั้งหารือด้วยตั้งญัตติ ตั้งกระทู้ให้ตอบในราชกิจจาก็ไม่เป็นผลนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดกระบี่นั้นนะครับเกาะห้างนะครับ100 ปีไม่มีไฟฟ้าใช้ สมัยที่ผ่านมานั้นครับรัฐบาลไปมีครม.สัญจรที่จังหวัดกระบี่ผมก็เอาเรื่องนี้ครับมาบอกสื่อมวลชนบอกว่าเกาะห้างในพื้นที่อำเภอเหนือคลอง100 ปีไม่มีไฟฟ้าใช้หมายความว่าอบต.ไม่ใช่ไม่มีงบเขามีงบการไฟฟ้าภูมิภาคก็จะลงไปปักเสา พาดสายให้แต่ปรากฏว่าติดเขตป่า เมื่อติดเขตป่านี้ก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องใช้ในส่วนของไฟโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าไม่ได้ถนนก็ไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งครับที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ถนนสายหลักก็คือถนนสารด่านบ้านสังกะอู้ เป็นถนนรอบเกาะนะครับทหารช่างเคยไปทำให้ นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ผมครับมีระยะทางที่ติดเขตป่าแต่เป็นถนนอยู่แล้วท่านประธานสัก2 กิโลกว่าๆเกือบ3 กิโลประชาชนก็ใช้ได้แต่ว่าของป่าไม้เขตอุทยานเนี่ยเขาก็มีรั้วกั้นไม่ให้ผ่านนักท่องเที่ยวเวลาจะขับรถไปเที่ยวบริเวณเกาะลันตานะครับไปจุดถึงแนวเขตป่าต้องเลี้ยวกลับย้อนกลับทางเดิมนะครับ22 กิโลเมตร22 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ครับ อุทยาน ประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับตัดถนนเพียง2 กิโลเมตรกว่านักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนเนี่ยครับผ่านไปมาสะดวกนะครับก็ย่นระยะทางหลายกิโลเมตรด้วยกันสิ่งเหล่านี้ครับเป็นเคสข้อเท็จจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง8อำเภอในจังหวัดกระบี่เนี่ยครับมีเหตุการณ์อย่างนี้หมดเลยผมเลยถามรวบรวมว่าเคสทั้งหมดในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยดูแล สันนิบาตเทศบาลก็มีสมาคมสันนิบาตเทศบาลดูแลอบต.ก็มีสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลดูแล3องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้ครับมารวบรวมประเด็นปัญหาว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด 7,853 แห่ง มีเคสกรณีที่ติดเขตป่าซึ่งอยู่กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี้มีประมาณอยู่กี่เรื่อง ปรากฏว่ารวบรวมได้นะครับเรื่องที่ติดเรื่องอย่างนี้ครับประมาณแสนกว่าเรื่อง100,000 กว่าเรื่องครับท่านประธานครับท่านประธานลองคิดดูเลยครับว่าในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีเคสอย่างนี้แสนกว่าเรื่องเนี่ย พี่น้องประชาชนจะไปเดือดร้อนกี่ล้านคน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กต่อไปแล้วนะครับผมเป็นห่วงว่าในส่วนของสภาแห่งนี้เนี่ยครับนำเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งคณะกรรมการวิสามัญโดยตรงโดยเฉพาะ ก็ไปฝากให้กรรมการสามัญอาจจะเป็นคณะกรรมการที่ดินทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและสิทธิสัตว์เนี่ยครับซึ่งผมทราบว่าท่านประธานนะครับของที่ดินเนี่ยครับเขามีเรื่องการร้องเรียนต่างๆเนี่ยมีหลายร้อยเรื่องผมกลัวผมเกรงว่าการจะทำเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะมีความล่าช้าควรที่จะตั้งนะครับควรที่จะทำอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะนโยบายของรัฐบาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยควรนำเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนแล้วก็ทุกคนนะครับ ไปเจอปัญหาในเรื่องของกระทรวงทรัพย์เนี่ยครับ ถอยหลังทันทีนะครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องยากแล้ว เป็นเรื่องยากที่คุยกันแบบชนิดไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็มีอยู่หลายกรมดูแลในเรื่องของป่าดูแลในเรื่องของอุทยานแห่งชาติเนี่ยครับอุทยานแห่งชาติวันนี้มีทั้ง150กว่าอุทยาน อุทยานทางทะเลเนี่ยที่ทำเงินรายได้เนี่ยมีทั้งร่วมๆประมาณ28แห่ง แต่ในพื้นที่เหล่านี้ครับที่เพื่อนสมาชิกพูดกันเนี่ยครับ มันเป็นเขตแนวถนนไปแล้วมันเป็นเขตที่ประชาชนใช้กันมา ชั่วลูกชั่วหลานแล้วแต่เวลาท้องถิ่นเขามีเงินเขาจะเอางบประมาณไปทำเนี่ยกลับทำไม่ได้ ท่านประธานลองคิดดูสิครับว่ามันเจ็บแค้นขนาดไหน เจ็บแค้นในเรื่องของถนนยังพอไหวขับรถยนต์ผ่านได้ แต่ไอ้เรื่องไฟฟ้าเนี่ยถ้าเสาไฟไม่ไปสายไฟไม่มีอะครับมันจะสว่างไสวได้ยังไงน้ำประปาวางท่อไม่ได้เนี่ยมันก็จะขนน้ำไปทางท่อได้ยังไง เพราะฉะนั้นสองเรื่องที่ลำบากก็คือประปากับไฟฟ้าถนนก็ลำบากเนื่องจากว่ามันมีฝุ่นแล้วก็เวลาหน้าฝนมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเกาะปออีกแห่งหนึ่งครับเกาะปอที่เกาะลันตานะครับไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยเป็นร้อยปีมาเช่นกันท่าเทียบเรือก็ไม่ดีท่าเทียบเรือนะครับมีทั้งหมด68แห่งในฝั่งทะเลอันดามันนั้นเนี่ยครับ ไปดูแล้วครับว่าติดอยู่ในเขตป่าชายเลนติดอยู่เนี้ยหลายแห่งด้วยกันโดยเฉพาะ ท่าประมงของพี่น้องเป็นท่าประมงชายฝั่งเป็นท่าประมงพื้นบ้านสิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนประมงชายฝั่งเขาหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาท่าลงเรือท่าเทียบขึ้นลงเรืออย่างนี้ครับมันมีความยากลำบากก็เนื่องจากว่าติดขัดในประเด็นข้อกฎหมายติดขัดในระเบียบข้อบังคับสุดท้ายครับผมกราบเรียนท่านประธานว่าทางออกของรัฐบาล กระทรวงทรัพยากรนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็คงจะต้องมอบให้รองนายกหรือว่าท่านจะไปกำกับสั่งการว่าเรื่องอย่างนี้จะต้องตั้งคณะกรรมการหรือว่าให้มันเบ็ดเสร็จภายในจังหวัดในขณะที่มันมีชั้นในเรื่องของการสั่งการว่าถ้าในกรณีมีถนนอยู่แล้วประชาชนใช้มาก่อนแล้วจะทำยังไงมันรวดเร็วมันง่ายขึ้นเว้นแต่ในเรื่องของการที่จะไปบุกรุกเปิดป่ากันใหม่นะครับแต่ผมเห็นว่าถ้าในกรณีไปเช่าป่าเป็นพันเป็นหมื่นไร่ก็ยังทำได้ง่ายง่ายกว่าในกรณีที่มีถนนสั้นๆอยู่แล้วแล้วก็ไปลาดยางทำให้มันดีขึ้นทำให้มันดีขึ้นนะครับอีกทางออกเรื่องหนึ่งก็คือ ก็ให้อุทยานหรือป่าไม้ทำเสียเองแล้วก็ให้งบประมาณขององค์กรท้องถิ่นนั้นเนี่ยโอนงบ ให้ป่าไม้ทำแต่โดย ความเป็นจริงแล้วเนี่ยป่าไม้เขาก็ไม่ทำทั้งที่ว่าเขาเอาเงินเอางบไปให้ป่าไม้ทำเนื่องจากว่าถ้าเขาทำเองในที่ดินเขาเนี่ยมันจะไม่ผิดแต่เขาก็ไม่ทำ อย่างนี้ครับถือว่าการปฏิบัติหน้าที่ราชการเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนะครับก็ฝากนะครับเป็นข้อคิดและก็ข้อ นำเสนอในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง เป็นแสนเคสคดีที่รออยู่ประชาชนหลายล้านคนที่ได้รับผลกระทบเรื่องนี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อ